เป็นฟีเจอร์ที่ฮอตสุดๆ หยุดไม่อยู่จริงๆ ครับ เมื่อ YouTube สามารถให้เราติดตะกร้าแท็กสินค้าไปยัง Shopee ได้ มันเลยมีคำถามที่น่าสนใจเข้ามาว่า อยากรู้ว่า Shopee Affiliate ของ YouTube มันติดคุกกี้เหมือนวางลิงก์ปกติไหมครับ แล้วคุกกี้มันคืออะไร มันสำคัญอย่างไร วันนี้เรามีคำตอบกับ TubeMojo Q and A ครับ คนที่เข้าเกณฑ์การสร้างรายได้ผ่าน YouTube Shopping Affiliate บน Shopee น่าจะได้เริ่มใช้กันแล้วใช่ไหมครับ กับการติดสินค้าแท็กสินค้าเข้ามาในวิดีโอของเราเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นหลังจากที่มีคนไปซื้อสินค้า แต่ครับคำถามนี้น่าสนใจตรงที่ว่าคุกกี้เนี่ยมันอนุญาตให้เราสามารถเก็บคอมมิชชั่นได้ไม่ใช่แค่จากของที่เราติดแท็กเท่านั้น แต่ยังเป็นของอื่นๆที่ user คนนั้นเข้าไปซื้อหลังจากการคลิกลิงก์ของเรา ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับคุกกี้กันครับ คนที่ทำ Affiliate Marketing ทำ Affiliate Link อยู่แล้วเนี่ยเขาจะคุ้นเคยกับคำนี้กันมาก คุกกี้ก็คือการที่ระบบครับ มันจะเก็บข้อมูลไว้ว่าคนคนนี้นะ หลังจากคลิกลิงก์ของเราแล้วเข้าไปทำอะไรบ้าง เข้าไปเพิ่มสินค้า เข้าไปในตะกร้าของเขาทำการซื้อภายในระยะเวลาเท่านี้เท่านี้เท่านี้ และคุกกี้ครับจะทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น แม้ว่าสินค้านั้นไม่ใช่สินค้าที่เราแปะหรือแท็กเข้าไปในวิดีโอของเรา การทำงานของคุกกี้เนี่ยจะทำงานเป็นเวลา เจ็ด วัน หมายความว่าสมมุติผมแปะลิงก์สินค้านี้ลงไปนะครับ มีคนคลิกวันที่ หนึ่งเขายังไม่ซื้อวันที่ สองเขายังไม่ซื้อวันที่ สาม ก็ยังไม่ซื้อวันที่ สี่ ซื้อ ตราบใดก็ได้ครับที่เขาซื้อสินค้าภายในระยะเวลา เจ็ด วันนับตั้งแต่วันที่เขาคลิกลิงก์แต่มีข้อแม้ว่าเราจะต้องเป็นลิงก์สุดท้ายที่เขาคลิกเราถึงจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากสิ่งที่เขาไปซื้อมาบนแพลตฟอร์ม แล้วทีนี้ครับลิงก์หรือการแท็กสินค้าบน YouTube วิดีโอมันมีคุกกี้เหมือนกับการทำ Shopee Affiliate โดยตรงหรือเปล่าคำตอบนี้ครับยังไม่ได้คำตอบโดยตรงมาจาก YouTube แต่เท่าที่ TubeMojo ลองไปศึกษาดูนะครับ ทั้งจากการเข้าไปอ่านข้อกำหนดที่เราจะต้องกดยอมรับก่อนที่เราจะเปิด YouTube Shopping Affiliate และการเข้าไปดูลิงก์เวลาเราคลิกจากวิดีโอของเราเข้าไปเนี่ยเราสรุปได้ว่ามีคุกกี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นครับอย่าเพิ่งน้อยใจนะว่าลิงก์ของเราเอ้ยมันไม่ได้เงินเลยติดสินค้าไปแล้วทำไมมันไม่มียอดเลยรอครับ ถ้าเขาคลิกเราแล้วปุ๊บมันจะติดตัวเขาไป เจ็ด วัน และเรายังมีโอกาสได้ค่าคอมมิชชั่นจากสินค้าอื่นๆ ที่เราไม่ได้ติดไปด้วยซ้ำแต่ที่สำคัญที่สำคัญก็คือเราจะต้องเป็นลิงก์สุดท้ายที่เขาคลิก และนี่คือความน่าสนใจและความน่าตื่นเต้นของฟีเจอร์ใหม่สำหรับปีนี้นะครับ มาแรงที่สุดทุกคนต่างพูดถึงกัน คิดว่าเราน่าจะมีเรื่องที่ต้องมาคุยกันอีกเยอะเลยสำหรับ YouTube Shopping Affiliate อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe หรือทิ้งคำถามของคุณไว้ใต้วิดีโอ และเราจะหยิบยกมาพูดคุยกันในสัปดาห์หน้า วันนี้ TubeMojo ไปก่อนครับ สวัสดีครับ